สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Marrygirlsbigshot นะคะ วันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน เมย์ก็จะมาแชร์มุมมองแผนของวันที่ เจ็ด นะคะว่าเมย์อะมุมมองแผนวันนี้เป็นยังไงในวันที่ หลังจากที่เมื่อวานดิ่งมาเป็นน้ำตกแต่แผนของเราอ่ะก็ค่อนข้าง safe นะคะ ที่แบบเมย์อะได้แชร์มุมมองในการ follow sell แล้วก็ลบแผน buy ทิ้งเลยก็คือแผนของเมื่อวานของเมย์เนี่ยคือแทบจะไม่มีแผน buy เลยนะคะ ก็เลยทำให้พอร์ตของเมย์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อยมีสีแดง ไม่มีเลยมั้งทุกคนเพราะว่าเหมือนเมย์ follow buy มา เอ้ย follow sell มานะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังถือออเดอร์ sell อยู่นะคะ จากเมื่อวานนะคะ ตรงที่เมย์บอกเป็นตรงที่น้องมา retest เมย์ก็ได้เข้าออเดอร์ไปนะคะ ประมาณ สองเจ็ดสองเก้าจุดห้า เนาะ ตอนนี้บวกมาประมาณ เจ็ดพัน กว่าจุดทุกคน คือเมย์ก็ยังถืออยู่นะ แล้วก็แบ่งเก็บไปไม้หนึ่งนะคะ แล้วก็ยังถืออยู่ อันนี้เป็นเป็นแบบทฤษฎีที่แบบว่า เออไม่ใช่เป็นทฤษฎี เป็นเทคนิคละกันที่แบบว่า วันหนึ่งถ้ามันเกิดเป็นเทรนแรงๆขึ้นมาเนี่ย เราจะใช้เทคนิคนี้ในการ follow trend ยังไงนะคะ อันเนี้ยเป็นเทคนิคที่มีใน private class ด้วยที่เมย์เรียน แล้วก็สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะเรียน private class เนี่ย เทคนิคเนี้ยใช้ได้จริงๆนะคะ มันคือการเล่น Flip Zone หรือ เอส เอ็น อาร์ Zone นั่นเองนะคะ ก็เมย์อาจจะพูดหลายชื่อเนาะ เพราะว่าบางคนไม่รู้จัก เอส เอ็น อาร์ Zone แต่รู้จัก Flip Zone อะไรเงี้ย ก็มันคือทฤษฎีเดียวกัน เดี๋ยวเมย์ขอ recap แผนของเมื่อวานก่อนเนาะ ที่เมย์ได้จังหวะ follow ลงมาเนาะตอนแรกนะคะ ตอนที่เมย์แชร์แผนอะมันอยู่ที่แท่งแดงลงมาตรงบริเวณนี้ แล้วเมย์ก็บอกว่าโอเค ต่อให้น้องจะลงมายังไงอะคือการที่ลงมาเป็นเทรนใช่ไหมคะทุกคน พอหลุดแนวรับสำคัญแล้วอะมันจะต้องมีโอกาสที่จะกลับไป retest แนวรับที่มันเคยหลุดมา ซึ่งแนวรับนั้นจะเปลี่ยนสถานะหรือ flip เป็นสถานะอีกสถานะหนึ่งนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยฉันเคยเป็นสถานะแนวรับมาก่อน แต่เมื่อเกิดการทะลุแบบ imbalance แรงๆเนี่ย จะเกิดการ flip zone หรือเปลี่ยนสถานะเป็นแนวต้านที่แข็งแรงทันที ซึ่งก็เกิดแท่งเขียว reject ขึ้นไปแบบรุนแรงนะคะ ความจริงอะน้องขึ้นมาประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม นะคะ แต่ว่าตอนนั้นอะเมย์ไม่ได้อยู่หน้ากราฟแบบจริงจัง แต่ว่าตอนที่กราฟมันอยู่ช่วงบริเวณเนี้ย โอเค เมย์ก็ตัดสินใจเข้าแบบไม่ลังเลเลย เพราะว่ามันอยู่ในแผนที่เมย์ให้ของเมื่อวานนะคะ ก็เข้าไปประมาณสองออเดอร์ค่ะ เพราะเมย์คิดว่า เอ่อ เอ่อ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดเป็นเทรนลงมาแรงๆเนี่ย เราจะมีไม้หนึ่งที่แบ่งปิดออเดอร์ไป แล้วก็มีอีกไม้ที่ถือ run นะคะ ก็เป็นไปตามแผนแบบสวยงามเป๊ะๆ ก็พอเกิดการลงมาเมย์ก็กันหน้าทุนค่ะ แล้วก็ไม้แรกเนี่ยเมย์ ที พี ไปบริเวณแบบประมาณ เก้าสิบ กว่าๆ แล้วก็อีกไม้หนึ่งเมย์ก็ยังไม่ไม่รู้ว่าจะ ที พี ตรงไหนทุกคน เพราะว่า เอ่อเหมือนตอนนี้โครงสร้างใน time frame ใหญ่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่าเป็น downtrend นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมา recap หรือว่าแชร์แผนมุมมองของวันนี้นะคะ ว่าวันนี้เมย์มุมมองแชร์แผนเป็นยังไง ซึ่งแผนเราอ่ะก็จะคล้ายๆกับเมื่อวานที่ว่าแผนหลักก็คือการ follow sell แต่ไม่ใช่ว่าเราจะ buy ไม่ได้นะคะ แต่แค่ buy อ่ะอาจจะต้องเก็บสั้นนิดนึง เพราะว่าทุกคนคิดว่าเวลาเราตามเทรนกับสวนเทรนอะแน่นอนค่ะว่าถ้าตามเทรนอะยังไงเราก็สามารถเก็บระยะ ที พี ได้ไกลกว่าอยู่แล้วแบบพันสองพันจุดสามพันจุดแบบสบายๆแต่ว่าเมื่อเราสวนเทรนเราก็ต้องเกิดการระแวงแล้วว่า มันจะเฮ้ยมันจะลงต่อไหมวะหรือว่ามันจะขึ้นมาแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดการระแวงก็เลยคิดว่าสวนเทรนได้แต่อาจจะต้องเก็บสั้นแบบ ห้าร้อยสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็แนะนำให้เก็บแล้วนะคะ เพราะว่าเราสวนเทรนเนาะแล้วอีกอย่างอะ volume แรง sell แรงขายเนี่ย ค่อนข้างที่จะแรงมากนะเมื่อวาน เมื่อวานที่แบบเมดูอะอาจน่าจะลงมาแบบเกือบหมื่นจุดเลยมั้งแบบเจ็ดแปดพันจุดเก้าพันจุดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมั้ง นะคะก็เมย์คิดว่าเทรดเดอร์หลายๆคนที่แบบเมื่อวานน่าจะแบบ buy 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 อะไรอย่างเงี้ยถ้า ข้อได้เปรียบคือถ้าเราอ่านโครงสร้างตลาด ออกก่อนคนอื่น เราจะมีชัยไปกว่าครึ่ง นะคะ คือเมื่อวานเมย์แทบจะไม่มีแผน buy เลย วันนี้ยังมีแบบ ยังมีมุมมองที่อยากจะ buy อยู่ แต่แบบเมื่อวานนี่คือไม่มีเลย เพราะว่าเมย์คิดว่าข่าวที่มันมา support ด้วยอะไรด้วยนะคะ เมย์คิดว่าเมย์ไม่เมย์แบบไม่เอาไม่เอาแบบพอร์ตตัวเองไปขวางทางดีกว่า เรา save ความเสี่ยงเนาะ เดี๋ยววันนี้เมย์มาแชร์มุมมองแผน ก็ตอนนี้นะคะเมย์ก็ได้ตีโซนไว้เนาะ แต่ความจริงอะจุดที่เมย์คิดว่าเมย์อยากให้ เกิดการกลับมา retest คือบริเวณนี้ทุกคน ช่วงสองเจ็ดหนึ่งคือถ้ามองคือเมย์คิดว่าหลายๆคนอาจจะมองเป็น Head and Shoulder ซึ่งเมย์ก็มองเป็น Head and Shoulder แล้วก็บริเวณแถวๆนี้นะ ที่มันเป็นกล่องสี เทาอ่ะ มันเรียกอีกอย่างว่า neckline ค่ะ คือหมายถึงว่าเวลากราฟลงมาแรงๆเนี่ย เมย์เมย์คาดหวังแล้วกันอยากให้มา retest ฟึบแล้วก็ลงต่ออย่างเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่สวยมาก เพราะว่าถ้ามันเกิดการเทขายลงมาแรงอย่างเงี้ย เราไม่เกิดการ retest เลยอะ มันก็ <laughs> ก็ไม่มีโอกาสที่จะ follow ได้ราคาสวยๆมาเนาะ แล้วก็ใน time frame เอช วัน นะคะ ที่เมตีเมื่อกี้ เมย์ได้เห็นสัญญาณของ bullish divergence อ่อนๆ ไม่อ่อนนะ ก็เริ่มเข้ามาแล้วแหละ เออ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่อาจจะทำให้เมย์เนี่ย เริ่มที่จะกล้าเข้าออเดอร์ฝั่ง buy บ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับหลอดหนักหรือว่าเข้าจริงจังอาจจะต้องรอ confirm หลาย ๆ อย่างนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้จัก bullish divergence คืออะไรนะคะ bullish divergence คือสัญญาณของแท่งเทียนหรือราคากราฟณขณะนั้น แล้วก็ เครื่องมือที่เป็น indicator ขัดแย้งกัน indicator ที่เมย์ใช้ในการดูนะคะ ก็คือ stochastic ตั้งค่าไว้ เก้าสามสาม ซึ่งหลายๆคนอาจจะใช้ อาร์ เอส ไอ เอ่อ ค่า สิบสี่ ก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวเมย์เมย์ใช้ Sto แล้ว work กว่านะคะ เมย์ก็เลยใช้ Sto แต่ว่าไม่ใช่ว่าใช้ อาร์ เอส ไอ แล้วผิดนะ ใช้ อาร์ เอส ไอ ก็ได้นะคะ เอ่อ มาดูกัน ก็คือ bullish divergence นะคะ ก็คือสัญญาณที่กราฟเนี่ยจะทำ low ต่ำกว่า low เดิม หรือทำ low ใหม่นั่นเอง แต่สัญญาณในตัว indicator หรือตัวเครื่องมือเนี่ยจะเกิดการยก low ขึ้น อันนี้มันคือความขัดแย้งกันระหว่างกราฟราคากับ indicator ก็เรียกสัญญาณนี้ว่า bullish divergence นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเมย์จะทำคลิปสอนแยกอยู่เหมือนกันว่า bullish bearish ดูยังไง นั่นนู่นนี่ยังไงนะคะ ซึ่งใน เอช วัน เนี่ยเริ่มมีสัญญาณของ bullish divergence เข้ามาแล้ว ส่วน เอช โฟร์ เอช โฟร์ เมย์คิดว่ามันแค่ Sto เกิดการ cross กันเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้เกิดสัญญาณ bullish อะไรขนาดนั้น แต่ว่ามีแท่งเทียนที่เกิดเป็นแท่งเขียวแบบ ขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณของแบบว่า โอเค ถ้าใครจะ buy ระยะสั้นหรืออะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเค จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่า buy แล้วก็ มันมาจิ้มโซนที่เมตี buy zone ไว้บริเวณนี้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าเหมือนมันมาจิ้มแค่ สี่สิบสาม แต่โซนเมมันอยู่ที่ สี่สิบสอง ส่วน เอ็ม สามสิบ ก็มีสัญญาณของ bullish นะคะ มาเนาะ ถ้ามัน ส่วนตัวเมย์นะทุกคน อันนี้เป็นเทคนิคลับเลยที่แบบเมย์ใช้จริงๆนะคะ เมื่อกราฟเกิดการแบบเทขายลงมาแรงๆใช่ปะ ทุกคนเห็นเมย์จะนับอันเนี้ยเป็น low low เนี่ย <laughs> เราจะเรียกว่าขาที่หนึ่ง low เนี้ยเมย์จะเรียกว่าขาที่สอง แล้วถ้ากราฟเกิด ลงมาทำอีกขาหนึ่งแล้วแบบ ไม่ได้หลุด low เดิมหรืออะไรเงี้ย แล้วเกิดการขึ้นไปอ่ะ มันจะคล้าย pattern ของเอ่อ คิว เอ็ม แนวลักษณะนั้น ซึ่งถ้ากราฟเกิดการเทขายลงมาแรงๆ หรือว่า เกิดการ all time high แรงๆเนี่ย เวลาเราจะเราจะแบบสวนเทรนหรืออะไรอ่ะ เราจะต้องให้มันมีขาที่แบบแข็งแรงที่จะผลักดันราคาขึ้นไป อันนั้นนะถึงจะอยาก follow buy ตอนนี้มันก็ทำสองขาละ ก็ถือว่า ถ้าอยากจะ buy buy ได้ไหมมันก็ได้ แต่ส่วนตัวเมย์เมย์อยากจะให้มันลงมาทำอีกขาหนึ่งแล้วก็เออขึ้นไปอาจจะเป็น buy ระยะสั้นก็ได้นะคะ ส่วนมุมมองแผนวันนี้เมย์เนาะเมย์ก็จะมีโซน sell อยู่ที่ประมาณสองโซนที่เมย์ชอบนะคะ อยู่ที่ประมาณ บริเวณ สองพัน หกเก้าศูนย์ถึงเก้าสี่ตรงเนี้ยก็น่าสนใจ แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่ใกล้ๆกันก็คือ สองพันเจ็ด อันเนี้ยก็น่าสนใจเพราะว่ามันมีแรแรเออไม่ใช่ rally drop base drop นะคะ ตรงนี้คือ drop แล้วก็ base drop ลงมา เนี่ยก็น่าสนใจโซนแถวๆนี้นะ อืม แล้วก็ส่วน buy zone ถ้าสมมติว่าลงมาอยู่ในโซน buy แล้วก็ Gold Hunter หรือ Indicator ที่เมย์ใช้เนี่ยเกิดสัญญาณพอดีนะคะ ก็อาจจะพิจารณาในการเข้าเนาะ ขอดูเอ่อ Gold Hunter อะ time frame นี้ก่อนนะคะ คือเมย์จะบอกก่อนนะว่าในช่วงที่ Gold Hunter สวนเทรนอะ ถ้าเราไม่เอาเทคนิคเข้ามาช่วยหรือเอ่อมีหลายๆ confirm อะมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยง แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ แต่ว่า อาจจะต้องมีเทคนิคเข้ามาแบบ เยอะเยอะนิดนึงทำให้เรามั่นใจเนาะ แต่ถ้า เอช โฟร์ เกิดอีกอีกสัญญาณหนึ่งอะจะเป็นสัญญาณที่สวยมากเพราะมันมี bullish เข้ามาแล้ว แล้วก็เกิดบริเวณที่เป็นนัยสำคัญด้วยนะคะ ไม่คิดว่าอาจจะมีโอกาสเด้งขึ้นไปได้นิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นราคาโซนที่เมตีเอาไว้นะคะ ก็ สามารถแคปไปใช้ได้ นี่นะทุกคนเป็นโซนของเมย์นะคะ แต่ว่าแผนหลักเราเนี่ยเมย์เน้นให้ follow sell ก็คือถ้าขึ้นไปถึงโซน sell แต่ถ้ายิ่งขึ้นมาในกล่องสีสีเทาที่เมย์ตีไว้เนี่ย เมย์จะบอกเลยว่ายังไงเมย์ก็ sell นะคะ โซนนี้นะ มันมีเบรกตรงนี้ด้วย หรือว่าโซนแอบแซบนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าลงมาทำอีกขาหนึ่งแล้วก็เกิดสัญญาณ Gold Hunter buy confirm อีกชั้นหนึ่งเนี่ยเมย์อาจจะกด order buy แบบ หลอตไม่ใหญ่มาก แล้วก็เก็บแบบที่ตรงโซน high เดิม high เดิมตรงนี้นะ ประมาณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะปิดไปเพราะว่าเหมือน วันนี้เมย์ก็ไม่ได้เข้าออเดอร์เลย เพราะว่าเมย์มีออเดอร์ run sell มาจากเมื่อวานเนาะ ก็เลยไม่ได้เข้านะคะ แต่ว่า ก็พยายามที่จะหาเล่นอยู่ แต่ว่าก็คงจะหลอตไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่ามันสวนเทรนเนาะ แต่แผนหลักเมย์ก็คืออาจจะรอแบบรอมาที่โซน sell แล้วก็ค่อยพิจารณาในการเข้า sell ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนมุมมองว่า เออ แล้วมันจะลงต่ออีกไหม ลงอะไรอีกไหมอ่ะ อันนี้เป็นความความคิดส่วนตัวเมย์แล้วก็ ดูจาก ภาพรวมแล้วกัน <laughs> เมย์คิดว่ามีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกนะคะ แต่ว่าเมย์คิดว่าอาจจะเกิดการขึ้นไป retest สักรอบนึงแล้วอาจจะค่อยลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่า ถ้าจะลงปูดปาดภายในแบบสองวันติดกันเลยเมย์คิดว่ามัน มันแปลกๆไป คิดว่าอาจจะอาจอาจจะขึ้นมา retest แถวๆบริเวณนี้หรือว่านี้ แล้วค่อยลงต่อเนี่ย อันเนี้ยยังยังแบบมีความน่าสนใจกว่า แต่ถ้าอยู่แถวๆนี้ยื้อๆแล้วก็ลงเลย เมย์คิดว่าค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะ แล้วก็มันมีสัญญาณของ Divergence เข้ามาก็คิดว่าอาจจะมีโอกาสเด้งขึ้นไปสักรอบหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแชร์มุมมองของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนของวันนี้นะคะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามแผนในทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเมย์ก็จะมาแชร์แผนมุมมองอย่างนี้ให้ทุกวันเลย นะคะ ก็ สำหรับวันนี้เมย์อาจจะต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน